สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการขับซ่าจะพามาพบกับเรื่องราวของน้ำมันหล่อลื่นรถยนต์ โดยเครื่องยนต์และส่วนอื่นๆในรถยนต์ของเรานั้น ปกติแล้วจะมีน้ำมันหล่อลื่นคอยหมุนไหลเวียน เพื่อลดการเสียดสี และสึกหรอจากการทำงานของระบบต่างๆ ซึ่งแต่ละชนิดของน้ำมันหล่อลื่นนั้น ก็จะมีความแตกต่างกันไป กับการป้องกันเครื่องยนต์ และประสิทธิภาพของการทำงาน ดังนั้นเราควรใส่ใจกับชนิด และยี่ห้อต่างๆของน้ำมันหล่อลื่น เพื่อที่จะได้นำมาใช้งานให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ และในวันนี้รายการขับซ่าจะพามารู้จักกับผู้ผลิตน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์สังเคราะห์ที่ได้รับมาตรฐานจากสถาบันปิโตรเลียมแห่งอเมริกา หรือ เอ พี ไอ ภายใต้ชื่อ AMSOIL ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการกำหนดมาตรฐานคุณภาพของผลิตภัณฑ์ น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ใหม่ทั้งหมด จึงทำให้น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ AMSOIL ได้รับการยอมรับว่าให้ประสิทธิภาพเหนือกว่าน้ำมันหล่อลื่นแบบเดิมในทุกด้าน อาทิน้ำมันเครื่องเบนซินและดีเซล น้ำมันเครื่องสำหรับรถแข่ง น้ำมันเครื่องรถ มอเตอร์ไซค์ น้ำมันไฮดรอลิก และยังมีผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นคุณภาพอีกมากมาย น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ AMSOIL มีสมรรถภาพสูงในการปกป้องเครื่องยนต์ ทั้งยังช่วยลดมลภาวะทางอากาศ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองไทยที่มีอากาศร้อน และเครื่องยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงแบบ แอล พี จี และ เอ็น จี วี โดยถูกออกแบบให้มีฟิล์มเคลือบโลหะภายในเครื่องยนต์ เพื่อป้องกันเครื่องยนต์สึกหรอจากการเสียดสีของโลหะ และเพิ่มการไหลลื่นของน้ำมันที่ดีแม้อยู่ในอุณหภูมิต่ำหรือติดลบ น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ AMSOIL มีคุณสมบัติการทนทานต่อปฏิกิริยาออกซิเดชันและการเกิดโคลนในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์สะอาดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยังคงรักษาความหนาของฟิล์มเคลือบโลหะ เพื่อให้การปกป้องอย่างสูงสุด ในเรื่องของความประหยัด น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ AMSOIL ช่วยยืดอายุระยะการเปลี่ยนถ่ายมากกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไป และยังถูกออกแบบให้ลดแรงเสียดสี ซึ่งส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพดีขึ้น และป้องกันการสึกหรอส่งผลให้เกิดการประหยัดเชื้อเพลิงขึ้นอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ AMSOIL ที่นอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์ แล้วยังช่วยในเรื่องของการประหยัดเพิ่มขึ้นอีกด้วย นับว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ และเหมาะกับการใช้งานของผู้คนในยุคนี้มากๆ